เรื่องมีนิดเดียว เรื่องมีนิดเดียว มีนิดเดียวว่าคนเราเกิดมาโง่และเป็นทุกข์ ต่อมาฉลาดแล้วก็ไม่เป็นทุกข์ จบ เรื่องจบกลับบ้านได้ เกิดมาโง่และเป็นทุกข์ ต่อมาฉลาดแล้วก็ไม่เป็นทุกข์ จบเรื่องกลับบ้านได้ ที่ว่าเกิดมาโง่นั้น ก็คือมายึดมั่นถือมั่น นั่นนี่เป็นตัวตนเป็นของตน เพราะมันไม่มีความรู้เรื่องนี้ ที่ว่าโง่นั้นคือ มายึดมั่นถือมั่นว่านี่เป็นตัวตนเป็นของตน เพราะมันไม่รู้เรื่องนี้ ท่านพระอาจารย์พุทธทาส ทำไม การปฏิบัติธรรมก็เพื่อชำระความไม่รู้ ว่าอะไรทำไม เมื่อเขียนแจ้งในคำตอบว่าอะไรทำไม เมื่อเกิดขึ้นอิสระทางใจ ทางจิตทางจิตใจความทุกข์ก็ดับไป คือภาวะดับ ความไม่รู้ดับกิเลสดับอวิชชา เมื่อมีปัญญาแล้วก็สามารถ แก้ความโง่หรือแก้ความทุกข์ได้ ดังคำที่ท่าน พระพุทธทาสได้กล่าวไว้ว่าเรื่องมีนิดเดียว มีนิดเดียวว่าเกิดมา โง่ โง่ก็คือ มายึดมั่นถือมั่นว่านี่เป็นเรานี่ตัวตนของเรานี่เป็นของเรา เพราะความไม่รู้เรื่องนี้ เมื่อความไม่รู้เรื่องนี้ก็เกิดเป็นทุกข์ ต่อมาเมื่อมีความฉลาด ก็ไม่เป็นทุกข์แล้วจบเรื่องกลับบ้านได้ ก็เท่านี้นะครับ ก็คือการปฏิบัติธรรมก็เพื่อ ให้เกิดปัญญา เกิดปัญญา เรารู้แล้ว เราหายโง่แล้วนะครับ ก็ เรื่องก็จบกลับบ้านได้นะครับ กราบขอบคุณเครดิตที่มานะครับ ท่านผู้เขียนคุณวุฒิปัญญาธนากรนะครับ แต่ก็พระอาจารย์ พุทธทาสนะครับ สวัสดีครับ